ChampiOnOK ขอบคุณสำหรับการเดินทางร่วมกันมาจนถึง 100,000 sub ยังคงทำคลิปมอบความสุขกันต่อไปเรื่อยๆ และเป้าหมายใหม่ของเราคือ 200,000 sub ล่าสุดช่องของเราเนี่ยก็ได้เปิดระบบสมาชิกแล้วนะครับ หรือจะกด Super Thanks ก็สะดวกดีนะฮะ QR Code ก็มีพร้อมนะครับ ทุกคนสามารถร่วมสนับสนุนกันได้นะฮะ และอีกหนึ่งข่าวดีสำหรับทุกๆคนก็คือ ช่องของเราได้เพิ่มกำลังการอัพคลิปขึ้นเป็น 2 คลิปต่อ 1 สัปดาห์ คลิปจะลงทุกวันพฤหัสและวันอาทิตย์ครับ ตอนนี้เราไปเริ่มคลิปกันเลยดีกว่าครับ ลุงจางที่ตั้งมั่นว่าจะหาร่างให้กับเพื่อนๆน้องฮยอนจีเขาก็กลับมาที่บ้านแล้วนะครับ แล้วก็ได้ให้น้องจงอาเนี่ยเริ่มหาข้อมูลเพื่อนๆน้องฮยอนจี โดยลุงจางได้บอกข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับน้องอลิส น้องเนี่ยน่าจะเป็นชาวต่างชาตินะครับ จงอาหาข้อมูลในฐานข้อมูลบุคคลสูญหายแต่ก็หาไม่เจอ จึงคาดว่าน้องอลิสนั้นอาจจะไม่ได้แจ้งไว้ในฐานข้อมูลครับ นอกจากนี้ยังได้ค้นหาเกี่ยวกับข้อมูลของน้องโรฮาด้วย น้องโรฮาก็ไม่มีข้อมูลในฐานบุคคลสูญหายเช่นกัน ซึ่งน้องโรฮาเนี่ยอยู่ในหมู่บ้านนิคม3มาเป็นระยะเวลา 8 ปีแล้ว แต่น่าจะไม่มีใครเนี่ยตามหาร่างเลย ลุงจางเลยเล่าว่าพี่อิวเคยไปบ้านโรฮา แต่บ้านโรฮาที่ว่านี้ดันมีคนอื่นมาอยู่แทนแล้ว จงอาเริ่มสงสัยแล้วหรอว่าพี่อิวอะไรนั่นน่ะเป็นใครนะครับ เพราะรู้เรื่องราวทุกๆคนไปหมด ลุงจางกำลังจะเล่าเรื่องพี่อิวเพิ่ม จงอาไม่ฟังแล้วล่ะครับ โดยเธอตั้งมั่นว่ายังไงเธอเนี่ยก็คิดว่าเธอทำงานเร็วกว่าพี่อิวแน่นอนนะฮะ จงอาบอกว่าถ้าหากเจอเบาะแสครบทุกคนที่ลุงจางบอกแล้ว จะโทรไปหาลุงจาง ลุงจางบ่นน้องจงอาว่าทำไมเดี๋ยวนี้ขี้หัวร้อนเหมือนกับพระเอกมากขึ้นทุกวัน พระเอกฝันถึงหญิงสาวปริศนาอีกแล้วครับ โดยคราวนี้ฝันเห็นผู้หญิงดังกล่าวกำลังเช็ดตัวให้กับใครบางคนอยู่ เช้าวันต่อมาพี่อิวดักรอพระเอกที่หน้าบ้าน และบอกว่ามีที่ที่หนึ่งอยากให้พระเอกไปด้วย แม้พระเอกจะงอนอยู่นะครับ แต่พระเอกก็ได้ตามพี่อิวไป พี่อิวบอกว่ามันคือบ้านของน้องโรฮาครับสายสืบโกยังคงนอนร้องไห้และหมกตัวอยู่ในบ้าน ลุงจางและกัปตันคังไปพยายามปลอบใจ แล้วก็นำกับข้าวกับปลาเนี่ยไปให้ทางด้านสายสืบโกกินนะฮะ แต่สายสืบโกก็ยังรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบเนี่ยถล่มใส่เขาและร้องไห้ออกมาอย่างหนักอีกครั้ง สายสืบชินมาหานายแท็กตามเบาะแสที่พระเอกได้ให้ไว้ว่าสายสืบโกเนี่ยถูกนายแท็กแล้วก็โกไลแอดเนี่ยปองร้ายนะครับ นายแท็กปฏิเสธให้ข้อมูลแก่สายสืบชิน โดยมันอ้างว่าไม่รู้จักกับสายสืบโก จากนั้นสายสืบชินก็มาหาสายสืบมันสูพร้อมทั้งพูดเรื่องโกไลแอดและเรื่องสายสืบโกให้แก่สายสืบมันสูฟัง สายสืบมันซูมีท่าทีอึ้งทันทีที่ทางด้านสายสืบชินรู้ข้อมูลลับของแผนกปราบปรามยาเสพติด สายสืบชินต้องการให้สายสืบมันซูเล่าเรื่องทั้งหมดว่าจริงๆแล้วหน่วยปราบปรามยาเสพติดเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่กันแน่ อีกด้านหนึ่งมีชายคนหนึ่งออกมาจากทัณฑสถานหลังจากถูกโทษจำคุกมาเป็นระยะเวลา 9 ปีพระเอกได้ขับรถมาแล้วแล้วก็แวะรับชายดังกล่าวขึ้นรถและเนียนว่าตัวเองนั้นเป็นพลเมืองดีที่กำลังจะเข้าเมืองพอดีนะครับชายดังกล่าวเนี่ยชื่อว่าอีจินซองครับพระเอกชวนคุยกับนายจินซองอย่างผ่อนคลายและหลอกถามเรื่องที่ว่าจินซองเพิ่งออกมาจากคุกหรือยังไง จินซองเล่าเรื่องของเขาให้กับพระเอกฟัง จินซองได้เขียนจดหมายไปหาภรรยาและลูกตลอดระยะเวลาที่อยู่ในคุก จินซองรู้สึกอับอายมากครับที่ไม่ได้ทำหน้าที่พ่อที่ดีและสามีที่ดีเลย จินซองเล่าถึงความผิดหวังที่ตัวเองไปอยู่ในคุกและปล่อยให้ลูกชายอายุ 8 ขวบ อยู่กับภรรยาและใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยว ภรรยาและลูกไม่เคยไปเยี่ยมเขาเลยสักครั้ง เพราะจินซองเองนั่นแหละครับขอไว้ว่าอย่ามาเยี่ยมเขาเลย ถึงเวลาแล้วเดี๋ยวจินซองจะกลับไปหาลูกและภรรยาเอง จากนั้นนายจินซองก็หยิบรูปลูกขึ้นมาดู และใช่แล้วล่ะฮะ นายจินซองก็คือพ่อของโรฮาครับ จากนั้นพระเอกก็ได้ขับรถไปส่งจินซองที่บ้าน จินซองคาดหวังว่าจะได้เจอโรฮา ทว่าอย่างที่รู้กันครับ โรฮาตอนเนี้ยตายไปแล้วแล้วก็อยู่ที่หมู่บ้านนิคม3ครับ จินซองเจอเจ้าของบ้านใหม่และถามหาโรฮาและภรรยาของเขา เจ้าของบ้านใหม่ก็ไม่ทราบครับว่าโรฮาและภรรยาของจินซองนั้นอยู่ที่ไหน พระเอกกับลุงจางกำลังจะเข้าไปในคาเฟ่แสนดีที่จงอาเปิดแล้วล่ะครับ ระหว่างนั้นพวกเขาได้คุยเรื่องจินซองกับโรฮา โดยพระเอกบอกลุงจางว่าเขายังไม่ได้เล่าว่าโรฮาตายแล้วให้กับจินซองฟังนะครับ เพราะว่าบอกไปก็คงไม่เชื่อ พระเอกแค่ไปส่งจินซองที่บ้านเก่าเฉยๆครับ จงอาบอกว่าอีกไม่กี่วันที่นี่ก็จะเปิดบริการได้แล้ว และพร้อมที่จะช่วยเหลือเด็กๆที่สูญหาย พี่อิวกับสายสืบโกเนี่ยก็ได้คุยกันนะฮะ พี่อิวเริ่มเล่าเรื่องราวเด็กๆในหมู่บ้านให้กับสายสืบโกฟัง พี่อิวพูดถึงกรณีของน้องโรฮาที่ไม่ได้แจ้งความว่าสูญหายเลย แล้วก็ไม่มีใครเนี่ยตามหาร่างของน้องโรฮา สายสืบโกบอกว่าเอาเรื่องของเด็กๆมาเล่าเนี่ยไม่ได้ช่วยปลอบใจอะไรสายสืบโกเลย พี่อิวบอกว่าการเล่าเรื่องของทุกๆคนให้ฟังเนี่ยแค่จะบอกว่าทุกๆคนเนี่ยล้วนมีเรื่องราวเรื่องเล่าที่แตกต่างกัน แล้วมารวมตัวกันอยู่ที่นี่เฉยๆนะครับ พระเอกเดินผ่านพี่อิวกับสายสืบโกเลยแซวสายสืบโกเกี่ยวกับความสังกะตายนะครับ สายสืบโกเลยบอกว่าคนตายแล้วจะสังกะตายแล้วจะทำไมนะครับ จากนั้นพระเอกก็บอกว่าเขามีเรื่องจะคุยกับสายสืบโก ครูเฮเยกำลังดูรูปที่ยองริมวาดอยู่พลางนึกถึง ตอนที่ยองริมบอกว่าเรือลำนี้เคยอยู่บนบกมาก่อน แต่ตอนนี้ได้หายไปแล้วทันใดนั้นลุงจางกับครูใหญ่เนี่ยก็เข้ามาในห้องเรียนศิลปะนะครับ ลุงจางถามว่ารูปเรือที่มีปลาอันเนี้ยใครวาดครับ ครูเฮเยบอกว่าน้องอลิสเป็นคนวาด อลิสวาดตามที่เธอเห็นตอนที่ไปเห็นเรือไอเรือร้างลำนั้นแหละครับ ครูเฮเยวิเคราะห์ว่ารูปที่อลิสวาดเนี่ยใช้สีเหลือง อลิสอาจจะรู้สึกปลอดภัยและสนุกตอนอยู่บนเรือ ลุงจางสงสัยแล้วเหรอว่าครูเฮเยทำไมรู้เรื่องราวพวกนี้ได้ ครูใหญ่เสริมว่าครูเฮเยอาชีพเก่าของเธอก็คือนักศิลปะบำบัด หรือก็คือครูเฮเยสามารถวิเคราะห์รูปภาพอะไรของเด็กๆ ได้ด้วยหลักจิตวิทยาผสมกับศิลปะนั่นเองครับ พระเอกคุยกับสายสืบโกแล้วจนได้ สายสืบโกเล่าว่าเขานั้นเป็นเด็กใหม่ครับ แล้วงานแรกที่เขาได้รับก็คือ แฝงตัวของเขาเนี่ยเข้าไปในแก๊งค้ายาเสพติด โดยแก๊งค้ายาเสพติดดังกล่าวเป็นแก๊งที่เคลื่อนไหวบนโลกโซเชียลมีเดีย โดยมีคนที่ชื่อโกไลแอดเนี่ยเป็นหัวโจก การซื้อขายยาเสพติดจะใช้เหรียญคริปโตบิตคอยน์ในการแลกเปลี่ยน พวกมันทำงานกันเป็นกลุ่มเล็กๆก่อนนะครับ กระทั่งก็เติบโตแล้วก็เป็นทั้งผู้ค้าปลีกและก็ค้าส่งนะครับ การจับตัวเล็กๆไม่ได้ช่วยให้เปิดเผยเครือข่ายได้ เพราะฉะนั้นแผนกปราบปรามยาเสพติดจึงได้ส่งสายสืบโกเนี่ยแฝงตัวเข้าไปครับ โดยสายสืบโกเป็นสายสืบหน้าใหม่ที่พวกแก๊งค้ายาไม่รู้จักหน้าค่าตา เลยสามารถแฝงตัวไปได้อย่างไร้กังวลครับ โดยคนที่รู้ว่าสายสืบโกแฝงตัวเข้าไปมีแค่สายสืบมันซูกับสายสืบโกเท่านั้น ในส่วนที่สาเหตุที่พวกแก๊งค้ายาเสพติดเนี่ยลักพาตัวและฆ่าคน เพราะลูกค้าบางรายค้างค่ายาแล้วจ่ายเงินไม่ได้ ลูกค้าจะต้องควักอวัยวะออกมาเพื่อขายเป็นหนี้ค่ายาที่ติดค้างครับ โดยวิธีการของพวกแก๊งโกไลแอดก็คือ มันได้เอาคนที่ไม่มีเงินจ่ายค่ายาเสพติดแล้วค้างเนี่ยไปจัดการที่ประเทศจีน พวกที่ติดหนี้ไม่ยอมจ่ายจะถูกฉีดยาจนสลบและถูกยัดใส่กล่องและขนขึ้นเรือของเถื่อนไป ในรายของน้องชเวเนี่ยก็ไม่มีเงินจ่ายค่ายา แล้วก็กำลังจะถูกนำไปขายอวัยวะเช่นกัน แต่ดันตายในกล่องเสียก่อน สายสืบโกจึงถูกสั่งให้ทำลายร่างทิ้ง ทว่าสายสืบโกเนี่ยตัดสินใจเอาร่างของน้องชเวเนี่ยไปทิ้งที่ชายหาดแทนเพื่อให้ตำรวจมาพบร่างนั่นเองครับ ส่วนนางมุนเนี่ยไม่ได้ติดยานะครับ สายสืบโกบอกว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันครับ เหตุผลในการลักพาตัวนางมุนแค่ทำไปตามคำสั่งของโกไลแอดเท่านั้น แล้ววันนั้นน่ะวันที่สายสืบโกตายก็เป็นวันที่มีการนัดส่งของล็อตใหญ่ แล้วโกไลแอดก็จะมาด้วยตัวเองครับทว่าโกไลแอดก็ไหวตัวทันแล้วก็หนีไปเสียก่อน พวกสายสืบชินจากแผนกสูญหายก็ได้รับข้อมูลคล้ายๆกันนี้ จากหัวหน้าหน่วยปราบปรามยาเสพติดอย่างสายสืบมันซูด้วยแล้วล่ะครับ สายสืบโกถามถึงนางมุนว่าตอนนี้ปลอดภัยดีไหม พระเอกตอบว่าปลอดภัยและต้องขอบคุณสายสืบโกที่ช่วยเอาไว้ สายสืบโกบอกว่านั่นเป็นหน้าที่ของเขาอยู่แล้ว เพื่อรักษาความปลอดภัยของประชาชน แต่ตอนนี้ทุกๆอย่างจบแล้วครับ เพราะว่าเขาตายไปแล้วนั่นเอง พระเอกถามถึงสิ่งสุดท้ายที่สายสืบโกจำได้ก่อนตาย สายสืบโกจึงบอกว่าคนที่ปิดปากเขาก็คือนายแท็กนั่นแหละครับ ลุงจางครูฮเยและครูใหญ่ดูรูปธงที่เด็กๆวาดกัน ครูฮเยได้หยิบรูปธงชาติบราซิลที่ทางด้านโรฮาเนี่ยวาดขึ้นมาพร้อมทั้งพูดว่าโรฮาอยากจะได้รางวัลการแข่งขันกีฬาที่จะถึงนี้นะครับ ลุงจางถามครูฮเยแล้วว่าทำไมรู้เรื่องราวของเด็กๆเยอะจัง ครูฮเยเลยบอกว่าบางคนชอบเล่าเรื่องตัวเอง แล้วก็ครูฮเยก็แค่เดาจากภาพวาดเหล่านั้น ลุงจางได้ขอให้ครูฮเยเนี่ยถ้ามีเวลาว่างเอารูปเด็กๆมาอธิบายให้ลุงจางฟังบ้าง ครูฮเยก็บอกว่าได้เลย มีเวลาแล้วเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง นายจินซองมาหาแผนกสูญหายถามเรื่องลูกและภรรยาที่หายตัวไป ภรรยาของนายจินซองชื่อว่านางโกอึนจองนะครับ ส่วนลูกชายก็อย่างที่เรารู้กันครับ ก็คืออีโรฮานะฮะ สายสืบแพ็กได้หาข้อมูลแล้วก็เจอทางด้านนางอึนจองในเวชทะเบียนของประกันสุขภาพแห่งชาติครับ โดยพบว่านางอึนจอง admit อยู่ที่โรงพยาบาลจิตเวชเพียงคนเดียว โดยที่โรฮาเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ด้วยนะครับ สายสืบแพ็กและสายสืบโอเนี่ยแนะนำให้จินซองไปลองถามภรรยาด้วยตัวเองว่าลูกนั้นอยู่ที่ไหน โดยต่อมาจินซองและแผนกสูญหายก็มากันที่โรงพยาบาลจิตเวชดังกล่าวแล้วล่ะครับ หมอเจ้าของไข้แจ้งเกี่ยวกับอาการของนางโกอึนจองว่าเป็นโรคติดสุราครับ จึงถูกนำตัวเนี่ยมาบำบัดที่โรงพยาบาลจิตเวชแห่งนี้ จินซองเจอกับนางอึนจองในสภาพดูไม่จืดเลยล่ะครับ จินซองได้แต่ร้องไห้และตะโกนถามหาลูกจากนางอึนจองด้วยความคิดถึงลูกครับ แน่นอนว่าเธอไม่สามารถให้ข้อมูลอะไรได้เลย เนื่องจากเธออยู่ในสภาพจิตผิดปกติครับ และตามที่ลุงจางแล้วก็ครูเฮเยสัญญากันนะครับ ครูเฮเยได้พาลุงจางเนี่ยมาดูรูปวาดที่โรฮาได้เคยวาดไว้นะครับ ซึ่งปรากฏว่าในรูปเนี่ยมันเป็นสีเขียวๆแปลกๆครับ โดยโรฮาได้วาดเอาไว้ตอนที่มาอยู่หมู่บ้านนิคม3ใหม่ๆนะฮะ ครูเฮเยวิเคราะห์ว่ามันคือรูปต้นไม้ที่แสงแดดเข้าไม่ถึงฮะ นอกจากนี้ครูเฮเยยังรับรู้ได้ถึงความกลัวจากรูปภาพอีกด้วยนะฮะ เป็นไปได้สูงว่ารูปดังกล่าวอาจจะเป็นสถานที่แห่งความทรงจำที่เลวร้ายของโลฮาฮะ เมื่อลุงจางนำรูปมาต่อๆกันก็เห็นแท่นเหลืองๆปริศนาอีกด้วย ลุงจางสงสัยว่าไอ้แท่นเหลืองๆปริศนาเนี้ยมันคืออะไรกัน ขณะที่ลุงจางสงสัยแท่นเหลืองๆอยู่นะครับ ครูใหญ่ก็มาตามลุงจางและครูเฮเยไปรวมกันที่ซูเปอร์มาร์เก็ต บรรดาชาวบ้านในหมู่บ้านนิคม3ก็มารวมตัวกัน โดยวันนี้เองพวกเขามีนัดจะเตรียมทีมงานกีฬาที่เป็นงานใหญ่ที่สุดประจำปีของหมู่บ้านนิคมนะครับ จำกันได้ใช่ไหมล่ะครับว่าภาคหนึ่งจะมีวันแห่งความทรงจำในหมู่บ้านดูอน แต่ว่าภาคนี้เป็นงานกีฬาสีแทนครับ และสาเหตุที่จัดขึ้นก็เพื่อกระชับความสัมพันธ์ของผู้คนและก็เด็กๆภายในหมู่บ้านครับ พวกผู้นำเริ่มทำการประชุมโดยที่มีหัวข้อกีฬาต่างๆ ทุกๆคนในหมู่บ้านต่างนำเสนอไอเดียกันอย่างตั้งใจ เพื่อให้งานนั้นออกมาสนุก ครูใหญ่ถามว่าใครจะอาสาเป็นทีมงานช่วยจัดการอะไรต่างๆบ้าง พี่อิวก็ยกมือขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็จับมือสายสืบโกเนี่ยยกด้วยนะ สายสืบโกที่เพิ่งมาหมู่บ้านหมาดๆไม่อยากจะทำสักเท่าไหร่ครับ แต่สุดท้ายเขาก็รับทำ สายสืบโกจะดึงพระเอกเนี่ยมาร่วมด้วย พระเอกเลยแกล้งบอกว่าทำเป็นผีอำหรือยังไงจู่ๆก็มาดึงพระเอกเข้าร่วมเฉย สายสืบโกเลยเล่นมุกว่าเขาตายไปแล้วจะทำตัวเป็นผีอำบ้างจะเป็นอะไรไป ชาวบ้านทุกๆคนต่างหัวเราะไปกับมุกแป๊กๆของสายสืบโก พระเอกตกลงจะร่วมเป็นทีมงานอาสาจัดงานด้วยแล้วล่ะครับ ทีมงานอาสามาเจอเด็กๆแล้วล่ะครับ ทีมงานอาสาจะเริ่มทำการฝึกซ้อมกีฬาให้กับเด็กๆ โรฮาเสนอตัวที่จะลงกีฬาวิ่งผลัด สายสืบโกแบ่งหน้าที่ตามระดับของนักเรียนได้แก่ อนุบาล ประถมต้น แล้วก็ประถมปลายนะครับ พระเอกแซวสายสืบโกที่ดูไฟแรง สายสืบโกจึงตอบพระเอกไปว่า แม้จะไม่พอใจในการรับหน้าที่ที่จะเป็นอาสานะฮะ แต่เมื่อได้รับหน้าที่แล้วสายสืบโกเนี่ยก็มักจะทำเต็มที่เสมอ พระเอกก็เลยตอบว่าเพราะแบบนี้ไงเขาถึงชอบสายสืบโก พี่อิวก็เลยบอกพระเอกบ้างว่าตัวเองเนี่ยก็ทำเต็มที่เหมือนกันนั่นแหละ พระเอกก็ยังเหมือนเดิมครับ จิกพี่อิวไม่เลิก เพราะว่าพระเอกนั้นยังไม่เชื่อใจพี่อิวนั่นเอง พี่อิวอาสาจะดูแลเด็กประถมตอนปลายแล้วล่ะครับ พระเอกกำลังจะบอกว่าเขาจะดูแลอะไรแล้วล่ะ ทว่าน้องอลิสเนี่ยก็เดินมาหาพระเอกเลยนะครับ พระเอกเลยบอกว่าอนุบาลเนี่ยคงเรียกร้องพระเอกนะครับ พระเอกก็เลยเลือกที่จะดูแลเด็กอนุบาลครับ และแน่นอนว่าสายสืบโกก็รับหน้าที่ฝึกซ้อมกีฬาให้แก่เด็กประถมตอนต้นครับ จงอาชวนน้องโบราออกมานอกบ้านบ้างล่ะครับ เพราะโบราเอาแต่เตรียมอ่านหนังสือสอบที่บ้าน น้องโบราก็ไม่อยากจะออกไปสักเท่าไหร่ แต่จงอาก็ได้สอนน้องโบราว่า เธอเนี่ยอัจฉริยะเหมือนกันนะครับ และเคล็ดลับของจงอาก็คือเรียนรู้ไปเรื่อยๆ ไม่ต้องกดดันตัวเองให้มันมากเกินไป น้องโบราถามจงอาแล้วล่ะว่าเราเนี่ยจะไปไหนกัน จงอาเลยบอกว่าวันนี้เราจะไปเปิดคาเฟ่แสนดีวันแรกนั่นเอง โดยน้องโบราและก็น้องจงอาก็ได้เอาน้องๆหมาที่บ้านเนี่ยไปด้วยนะครับ พระเอกมารับเพื่อนๆน้องโบราทันใดนั้นก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาชนพระเอกครับ พระเอกได้กล่าวขอโทษไปเมื่อผู้หญิงดังกล่าวเดินไปพระเอกรู้สึกคุ้นๆหน้าผู้หญิงดังกล่าว แต่พระเอกก็ยังคิดไม่ออกนะครับว่าคือใคร ขณะที่พระเอกกำลังคิดอยู่เพื่อนๆน้องโบราก็มากันแล้วล่ะครับ พระเอกเลยจำเป็นต้องเลิกสงสัยผู้หญิงดังกล่าว จงอาและโบรามาถึงที่คาเฟ่แสนดี ก่อนเข้าไปในคาเฟ่แสนดี น้องโบราก็บ่นว่า ตรงนี้จะมีลูกค้าได้ยังไงอะนะ เมื่อโบราเข้าไปในคาเฟ่แสนดี พระเอกลุงจางและเพื่อนๆน้องโบราที่พระเอกไปรับมาก่อนหน้านี้ก็โผล่มาครับ พวกเขาเริ่มร้องเพลงอวยพรวันเกิดให้กับน้องโบรา ใช่แล้วล่ะ วันนี้ก็คือวันเกิดของน้องโบรานั่นเอง พระเอกลุงจาง จงอา และเพื่อนๆน้องโบรามารวมตัวกันเพื่อเซอร์ไพรส์ฉลองวันเกิดให้กับน้องโบราด้วยกันครับ เซอร์ไพรส์จัดเต็มสุดๆ มีทั้งของขวัญแล้วก็เค้กวันเกิด โบราได้ขอพรวันเกิดของตัวเอง จากนั้นก็กล่าวขอบคุณทุกๆคนที่จัดงานวันเกิดเซอร์ไพรส์น้องโบรา น้องโบราเนี่ยพุ่งไปกอดพระเอกแล้วล่ะครับ น้องโบราขอบคุณพระเอกอีกครั้งสำหรับทุกๆอย่างที่ทำให้เธอ โบราฉลองวันเกิดกับเพื่อนๆ ขณะเดียวกันจงอาพระเอกและลุงจางก็ไปอย่างลังลับใหม่ของพวกเขา พระเอกลุงจางยิ้มเยาะและตื่นเต้นกับลังลับใหม่ของแก๊ง น้องจงอาบอกว่าที่เนี่ยมีเทคโนโลยีพร้อมจัดเต็มเพื่ออำนวยความสะดวกในการสืบหาบุคคลสูญหายได้แบบชิวๆ พระเอกยิ้มออกมาอย่างพอใจกับความคิดของน้องจงอาในการเปิดคาเฟ่แสนดีที่มีลังลับด้วย สายสืบโกกำลังฝึกซ้อมวิ่งให้กับน้องโรฮา โรฮาเหมือนจะเหนื่อยมากเลยล่ะครับ แต่โรฮาก็ยังไม่ยอมแพ้ที่จะฝึกซ้อมราวกับมีเรื่องราวบางอย่างที่ฝังใจโรฮาอยู่ พระเอกมาเจอกับสายสืบชิน สายสืบชินฝากขอบคุณไปถึงสายสืบโกที่ทำให้นางมูลนั้นรอดชีวิต พระเอกบอกเรื่องที่ว่านายแท็กคือคนที่แทงสายสืบโกให้กับสายสืบชินทราบ โดยนายแท็กได้แทงสายสืบโกที่บริเวณท่าเรือวอนโดนะครับ แต่เมื่อสายสืบชินเนี่ยไปตรวจสอบแล้วก็ไม่พบอะไรที่ท่าเรือวอนโดนะฮะ พระเอกขอร้องให้สายสืบชินน่ะช่วยตามหาร่างของสายสืบโกให้เจอที ขณะที่พระเอกกำลังคุยกับสายสืบชิน พระเอกได้รับข้อความจากสายของพระเอกเรื่องนายโดรี ก่อนพระเอกจะออกไป พระเอกก็ได้บอกสายสืบชินว่า หากมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกับพระเอกขอให้สายสืบชินน่ะมาช่วยพระเอกไวๆนะครับ จากนั้นพระเอกก็รีบไปหานายโดรีแล้วล่ะ โดยสายของพระเอกก็คือพี่รปภตรงหน้าไนท์คลับที่โดรีมักจะเข้าไปบ่อยๆนั่นเองฮะ พระเอกได้บอกให้พี่รปภข้างหน้าติดต่อตำรวจให้ด้วยหากพระเอกยังไม่ออกมาจากคลับภายใน 10 นาทีครับ สายสืบชินมาถามหาเบาะแสที่เซฟเฮาส์เกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันที่นางมุนถูกลักพาตัว นางมุนเล่าว่าวันนั้นน่ะมีลูกค้า VIP คนหนึ่งเมาหมดสติ นางมุนไม่คิดอะไรมากเพราะคิดว่าลูกค้าแบบนี้มีบ่อยๆ แต่ครั้งนี้มันแปลกครับ เพราะลูกค้าคนนี้เหมือนจะไม่ได้เมาเหล้าแต่น่าจะเมายามากกว่า สายสืบชินนำรูปของผู้หญิงคนหนึ่งให้กับนางมุนดู และผู้หญิงคนนั้นก็ชื่อว่า อีคยองซอนครับเธอเป็นหนึ่งในผู้สูญหายเช่นกันนางมุนบอกว่าใช่แล้วล่ะผู้หญิงคนนี้แหละคือคนที่นางมุนเห็นเมาหลับอยู่นะครับสายสืบชินถามว่านอกจากเห็นนางคยองซอนแล้วเห็นคนอื่นนอกจากนี้ไหมนางมุนให้ข้อมูลว่ามีผู้ชายคนหนึ่งแต่ไม่ใช่ผู้ชายที่ลักพาตัวเธอไปนางมุนให้ข้อมูลว่าเป็นนายพิวนั่นเองครับเมื่อนางมุนเจอนายพิวนางมุนถามว่าเป็นเพื่อนกับคนในห้องหรือไม่นายพิวกลับตอบกลับว่านายพิวอ่ะแค่เข้าผิดห้องเฉยๆครับก่อนออกไปนายพิวก็ได้เดินชนกับนางมุนพร้อมทั้งทำหน้ากากหนังตกพื้นอีกด้วยสายสืบมันซูรีบหยิบรูปสเก็ตหน้ากากของโกไรแอดให้กับนางมุนดูทันทีนางมุนบอกว่าใช่แล้วล่ะหน้ากากอันนี้แหละที่เธอเห็นตกพื้นและใช่แล้วล่ะฮะโกไลแอดก็คือนายพิวนั่นเองครับขณะที่นางมุนกำลังเล่าเรื่องอยู่นั้นพระเอกก็วิ่งตามนายโดรีมาเจอกับนายโดรีในห้องห้องหนึ่งที่มีบอดี้การ์ดเนี่ยอยู่ด้านหน้าห้องนะครับพระเอกเริ่มตีเนียนเหมือนว่าตัวเองเมานะครับจากนั้นก็ตีมึนจะเข้าไปในห้องของนายโดรีแต่บอดี้การ์ดเนี่ยก็ได้ถลักพระเอกเอาไว้พระเอกมาที่ห้องน้ำพร้อมกับนึกคิดว่าในห้องที่นายโดรีเข้าไปอ่ะมีใครอยู่กันแน่จากนั้นไม่นานนายพิวก็เดินมาชนกับพระเอกและมันก็ได้ทำหน้ากากของมันเนี่ยตกลงพื้นนะครับพระเอกรีบหยิบขึ้นมาเลยล่ะครับพลางพูดว่าหน้ากากเท่จริงๆนายพิวรีบแย่งมันกลับคืนไปแล้วล่ะหลังจากพระเอกเผชิญหน้ากับโกไลแอดพี่อิวก็โผล่มาพร้อมทั้งถามพระเอกว่าพระเอกมาทำอะไรที่นี่อีกพระเอกคุยกับพี่อิวแล้วล่ะนายพิวเงยหน้าขึ้นมาด้วยความสงสัยว่าพระเอกนั้นคุยกับใครอยู่เพราะว่าพระเอกอ่ะยืนอยู่คนเดียวนะครับพี่อิวบอกพระเอกแล้วล่ะว่าไอคนที่ฆ่าพี่อิวก็คือนายพิวที่อยู่ข้างหลังพระเอกนะครับรวมไปถึงพี่อิวก็เป็นพวกเดียวกันกับนายพิวด้วยพระเอกหันไปมองนายพิวอย่างช้าๆก่อนเราจะรู้ว่าปฏิกิริยาที่พระเอกเจอกับนายพิวคนที่ฆ่าพี่อิวเป็นยังไงนะครับขอเล่าย้อนไปตอนที่นายพิวอยู่ในห้อง VIP แล้วคุยกับโดรีกันก่อนครับโดรีบอกว่าบอสใหญ่บอกให้นายพิวอ่ะหนีไปซ่อนตัวและกบดานเพราะว่าทำงานพลาดปล่อยให้สายตำรวจเข้ามาอยู่ในแก๊งนะครับนายพิวตอบโดรีไปว่าเขาจัดการปิดปากสายสืบโกไปแล้วจะเอาอะไรอีกนายโดรีเลยบอกว่าก็ดีแล้วงั้นก็หมดปัญหาไปอีกหนึ่งเรื่องจากนั้นนายพิวก็เดินมาที่ห้องน้ำแล้วเจอกับพระเอกแล้วก็ตามที่เคยเล่าไปครับนายพิวเนี่ยสังเกตเห็นที่พระเอกคุยคนเดียวแล้วล่ะครับและมันก็ได้หยิบมีดออกมาเพื่อจะจัดการกับพระเอกทว่าพี่อิวก็ลากตัวพระเอกออกไปทันทีที่เห็นนายพิวอ่ะกำลังชักมีดออกมาพระเอกจึงรอดมาได้ครับพระเอกบอกให้พี่อิวอ่ะเล่าเรื่องของนายพิวมาว่านายพิวนั้นคือใครกันแน่พี่อิวเล่าว่านั่นคือเพื่อนสมัยมัธยมต้นของพี่อิวครับและก็ขายยาเสพติดออนไลน์อีกด้วยมันชื่อว่าคิมพิวจุงพระเอกกระชากคอเสื้อพี่อิวมาพลางบอกว่าพี่อิวกับนายพิวอ่ะเป็นพวกเดียวกันงั้นหรองั้นก็ขายยาแล้วก็ฆ่าคนด้วยล่ะสิพระเอกสงสัยตั้งแต่แรกแล้วว่าพี่อิวอ่ะเป็นคนเลวนะครับแต่ไม่คิดว่าพี่อิวอ่ะจะเลวร้ายขนาดนี้พี่อิวบอกให้พระเอกรีบหนีไปเพราะเดี๋ยวนายพิวเนี่ยมันจะกลับมาอีกนะพระเอกถามพี่อิวต่อว่ากัปตันคังรู้หรือเปล่าว่าพี่อิวเป็นแบบนี้กัปตันคังก็รู้นั่นแหละครับแต่กัปตันคังก็ยังเชื่อใจพี่อิวพร้อมทั้งสั่งสอนพี่อิวว่าที่แห่งนี้ไม่ใช่นรกหรือว่าสวรรค์นะครับที่แห่งนี้ไม่ได้ช่วยลบล้างอดีตที่พี่อิวเคยกระทำเอาไว้แล้วกัปตันคังเนี่ยก็ได้ย้ำอีกว่าห้ามให้พี่อิวนั้นเอาเรื่องของตัวเองไปเล่าให้ใครฟังหากยังไม่ไว้ใจกัปตันคังอ้างว่านอกจากพี่อิวแล้วคนในหมู่บ้านนิคมก็ต้องแบกรับเรื่องราวตัวเองหนักอยู่แล้วนะครับ พี่อิวบอกพระเอกว่าตนสัญญาจะเล่าทุกอย่างให้กับพระเอกฟังแล้วล่ะแต่ขอให้พระเอกออกไปที่นี่ก่อนที่นายพิวนั้นจะกลับมาครับขณะเดียวกันนายพิวได้แต่หัวร้อนที่หาพระเอกไม่เจอจากนั้นเขาก็ได้รับสายจากใครบางคนโดยนายพิวที่รับสายเนี่ยดูค่อนข้างอ่อนน้อมถ่อมตนและรู้สึกได้ว่าเคารพสายที่โทรมานี้มากเลยนะครับและมันก็คือบอสอีกคนนั่นเองที่โทรมาหาโดยบอสดังกล่าวเนี่ยได้สั่งให้นายพิวนั้นหนีไปกบดานครับพระเอกพาพี่อิวมาคุยกันที่คาเฟ่แสนดีพี่อิวเล่าชีวิตตัวเองในวัยเด็กให้แก่พระเอกฟังแล้วล่ะครับพี่อิวจนและอยู่กับแม่2คนแม่พี่อิวป่วยโดยพี่อิวทำงานพาร์ทไทม์ทุกอย่างเพื่อให้ได้เงินนะครับกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยนายพิวก็มาเจอพี่อิวพร้อมทั้งเอาเงินจำนวน10ล้านวอนราว 270,000 บาทเนี่ยให้กับพี่อิวไปรักษาแม่พี่อิวและนายพิวสนิทกันตั้งแต่ม.ต้นแล้วล่ะครับแต่จู่ๆนายพิวเนี่ยก็หายไปช่วงหนึ่งและจู่ๆก็กลับมารวยนะครับนายพิวชักชวนพี่อิวเนี่ยไปทำงานด้วยพี่อิวเลยหยุดทำงานพาร์ทไทม์ทั้งหมดแล้วตั้งหน้าตั้งตาเป็นเด็กส่งยาและทำตามคำสั่งของนายพิวเพียงอย่างเดียวกระทั่งวันหนึ่งพี่อิวก็ไปส่งยาให้กับชายคนหนึ่งพี่อิวแอบเห็นขี้ยาดังกล่าวใช้ยาขณะอยู่กับลูกนะครับลูกชายพยายามขอร้องให้พ่อนั้นอย่าฉีดยาเข้าตัวเองแต่พ่อไม่ฟังครับแล้วก็เล่นยาต่อไปและนั่นจึงทำให้พี่อิวเริ่มรู้สึกได้แล้วล่ะว่าเรื่องนี้นั้นไม่ค่อยถูกต้องสักเท่าไหร่เมื่อพี่อิวมากินข้าวคนเดียวเขาก็เห็นข่าวที่พ่อหลอนยาแล้วฆ่าลูกตายนะครับแล้วก็พ่อเนี่ยก็ปลิดชีพตามลูกไปนะฮะและใช่ละฮะมันคือสถานที่ที่เดียวกันกับที่พี่อิวไปส่งยาแล้วแอบเห็นพ่อลูกเนี่ยทะเลาะกันนั่นเองครับพี่อิวรู้สึกผิดมากๆที่ตัวเองเห็นทุกๆอย่างแต่กลับไม่ทำอะไรอีกทั้งยังเป็นคนส่งยาให้กับคนพ่อด้วยนะครับและนั่นหมายถึงพี่อิวคิดว่าตัวเองเป็นฆาตกรที่ฆ่าพ่อแล้วก็ลูกครับพี่อิวบอกพระเอกต่อว่าเขาทั้งรู้สึกกลัวแล้วก็ขนลุกกับสิ่งที่ตัวเองกระทำไปพร้อมทั้งไตร่ตรองได้ว่าหากตอนนั้นแจ้งตำรวจก็คงจะช่วยอะไรได้บ้างเด็กคนนั้นน่ะตายก็เพราะพี่อิวพี่อิวไม่ต่างอะไรจากฆาตกรเลยพระเอกถามต่อว่าพี่อิวตายได้ยังไงครับพี่อิวจำได้เพียงแค่ว่ากำลังไปมอบตัวนะครับและพี่อิวก็แวะไปหานายพิว นายพิวเลยแทงพี่อิวครับพระเอกพูดเหน็บว่าคิดว่าการตายจะชดใช้ความผิดได้ยังไงพี่อิวบอกว่าไม่ได้คิดเช่นนั้นครับการตายของพี่อิวไม่ได้ช่วยให้เด็กฟื้นขึ้นมาและมันไม่ได้เป็นวิธีบอกให้โลกรู้ถึงการกระทำของพี่อิวด้วยพี่อิวทำได้เพียงแค่ตายไปแบบนี้แหละครับและสำนึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไปตลอดกาลพระเอกเข้าใจเรื่องราวที่พี่อิวต้องเผชิญแล้วล่ะครับเขาบอกว่าอย่างน้อยพี่อิวก็สำนึกผิดกับสิ่งที่พี่อิวทำลงไปพระเอกถามแล้วแหละว่าทำไมพี่อิวถึงมาเล่าให้พระเอกฟังล่ะพี่อิวนึกถึงคำพูดหนึ่งของกัปตันคังครับโดยกัปตันคังบอกว่าหากมีเรื่องอึดอัดใจหรือโกรธแค้นอะไรไม่ต้องบอกแค่กัปตันคังก็ได้ลองระบายให้กับคนที่พี่อิวรู้สึกไว้ใจมากสุดๆให้ฟังบ้างก็ได้ล่ะครับและนั่นหมายถึงว่าพี่อิวนั้นไว้ใจในตัวพระเอกนั่นเองเมื่อทั้งคู่ปรับความเข้าใจกันได้แล้วพี่อิวเริ่มให้เบาะแสเรื่องโกไลแอดก็คือนายพิวต่อพระเอกด้วยแล้วล่ะโดยตอนแรกพระเอกคิดว่านายพิวอะไรนั่นน่ะเป็นแค่เบ๊ของโกไลแอดเฉยๆนะครับขณะที่พี่อิวคุยกับพระเอกอยู่จงอาก็ยังอยู่ที่คาเฟ่แสนดีนะครับก็เลยเห็นพระเอกเนี่ยพูดคนเดียวแล้วล่ะและเธอเดาว่าพระเอกนั้นจะต้องคุยกับพี่อิวอยู่แน่นอนนายพิวที่โดนบอสสั่งให้ไปกบดานมีท่าทีลุกลี้ลุกลนมันได้ทิ้งซิมการ์ดทุกใบและหอบเงินสดหนีไปกบดานครับพระเอกเริ่มสรุปสถานการณ์ทั้งหมดโกไลแอดหรือนายพิวอะไรนั่นน่ะเป็นคนที่ฆ่าพี่อิวลักพาตัวนางมุนรวมไปถึงสั่งฆ่าสายสืบโก พี่อิวบอกว่าทั้งหมดที่พระเอกพูดเข้าใจถูกแล้วครับจงอาลงมาจากห้องสังเกตการแล้วล่ะเธอพูดให้กับพี่อิวหยุดอยู่ตรงนั้นครับจงอาเริ่มคุยกับพี่อิวทั้งที่มองไม่เห็นครับเธอบอกพี่อิวว่าคนที่เจอบ้านของสายสืบโกก็คือจงอาเองครับจงอาโม้ว่าเธอเก่งกว่าพี่อิวเยอะจงอาท้าแข่งกับพี่อิวในเรื่องการตามหาข้อมูลคนสูญหายแล้วล่ะจากนั้นเธอก็ยื่นมือขอจับมือกับพี่อิวสองครั้งแรกครับจงอาเนี่ยยื่นมือไปผิดทางนะฮะจนโดนพระเอกแซวว่าน้องจงอาเนี่ยยื่นผิดทางนะฮะในที่สุดน้องจงอาเนี่ยก็ยื่นถูกทางแล้วจนได้ครับพี่อิวกับน้องจงอาก็เลยได้จับมือกันสักทีจงอาพูดว่ายินดีที่ได้เจอคุณโออิวยงส่วนพี่อิวเนี่ยก็ตอบกลับไปว่ายินดีที่ได้เจอเช่นกันเมื่อแผนกปราบปรามยาเสพติดได้รับข้อมูลเรื่องนายพิวคือโกไลแอดพวกเขาเปิดฉากสืบสวนแบบเปิดเผยโดยพวกเขาได้บุกไปที่โรงแรมที่คาดว่านายพิวนั้นน่าจะพักอยู่ครับแน่นอนว่านายพิวตอนนี้หายไปอย่างไร้ร่องรอยนอกจากนี้หน่วยปราบปรามยาเสพติดยังมีการบุกรุกไปที่ขับที่ทำงานเก่าของนางมุนเพื่อจับตัวพวกเล่นยานะครับสายสืบมันซูก็ลงพื้นที่ด้วยตัวเองเพื่อจับนายแท็กเช่นกันข่าวออกเกี่ยวกับเรื่องราวที่หน่วยปราบปรามยาเสพติดบุกทลายแก๊งค้ายาที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเกาหลีใต้ครับสายสืบมันซูได้รับสายจากสายสืบแพ็คโดยสายสืบมันซูบอกว่าที่จับไปเนี่ยเป็นแค่พวกปลาซิวปลาสร้อยเท่านั้นนะครับยังไม่สามารถจับโกไลแอดตัวการตัวใหญ่ได้เลยสายสืบมันซูถามถึงนายโกว่าทางแผนกสูญหายตามเรื่องไปถึงไหนแล้วสายสืบแพ็คบอกสายสืบมันซูไปว่าตอนนี้สายสืบชินกำลังพยายามอย่างเต็มที่อยู่ครับพระเอกมาเจอกับสายสืบชินพระเอกบ่นว่าขนาดให้เลขห้องสถานที่พักของนายพิวไปแบบเป๊ะๆแล้วนะครับทำไมตำรวจเนี่ยยังจับนายพิวไม่ได้อีกสายสืบชินแก้ตัวให้หน่วยปราบปรามยาเสพติดว่าตอนนี้หน่วยปราบปรามยาเสพติดไปที่นั่นแล้วนะครับนายพิวเนี่ยมันน่าจะรู้ตัวนะครับแล้วก็เตรียมแผนการที่จะชิ่งหนีไว้แล้วสายสืบชินบอกว่าเขาเนี่ยชอบที่พระเอกเนี่ยสื่อสารกับผีได้มากๆเลยนะครับตอนนี้เพราะมันช่วยอะไรหลายๆอย่างให้แก่สายสืบชินครับพระเอกจึงบอกกับสายสืบชินไปว่าไม่คิดว่าจะมีวันนี้นะครับวันที่สายสืบชินเชื่อว่าพระเอกเห็นผีจริงๆ2 ปีก่อนเนี่ยยังเถียงคอเป็นเอ็นแล้วหาว่าพระเอกบ้าอยู่เลยพระเอกได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมแก่สายสืบชินแล้วล่ะครับนั่นก็คือข้อมูลเกี่ยวกับเข็มฉีดยาที่ทางด้านสายสืบโกซ่อนเอาไว้นะครับมันก็คือเข็มฉีดยาที่นายแท็กเนี่ยฉีดใส่น้องชเวนั่นเองครับกัปตันคังดีใจมากเลยล่ะครับที่เห็นพระเอกและพี่อิวกลับมาดีกันแล้วก็คุยกันเหมือนแต่ก่อนแล้วกัปตันคังได้ให้พระเอกและพี่อิวเอาของว่างไปให้เด็กๆที่โรงเรียนกันครับเมื่อทั้งสองออกไปกัปตันคังกำลังจะเข้าครัวไปทำยำฟักทองแต่ดันได้ยินเสียงคนเปิดประตูเสียก่อนทว่าเมื่อกัปตันออกมาดูก็ไม่เห็นใครเลยและคิดว่าลมอาจจะพัดจนประตูเปิดครับสายสืบโกกำลังซ้อมให้กับโรฮาวิ่งแข่งพระเอกเอาของว่างมาแล้วสายสืบโกเนี่ยบ่นพระเอกที่มาเอาของว่างให้ช้านะครับลุงจางมาที่ห้องศิลปะและพยายามต่อรูปที่โรฮาวาดครับลุงจางสงสัยว่าไอ้เหลืองๆนั่นน่ะสรุปแล้วมันคืออะไรกันแน่ลุงจางถามว่าเราควรจะถามเรื่องเสาเหลืองๆเนี่ยกับโรฮาไหมนะฮะทว่าครูฮเยก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งไปถามเลยนะครับเพราะอาจจะทำให้โรฮานั้นรู้สึกไม่ดีได้ครับเดี๋ยวครูฮเยเนี่ยจะไปถามให้เองจงอาและน้องโบรามาเปิดคาเฟ่แสนดีด้วยกันทันใดนั้นเพื่อนๆสมัยเรียนของจงอาก็มาหานะครับโดยพวกเขาเนี่ยลาออกจากงานกันแล้วเพราะตั้งแต่รู้ว่าน้องชเวถูกฆาตกรรมและทิ้งไว้ริมหาดรู้สึกว่าชีวิตไม่แน่นอนนะครับพวกเพื่อนๆก็เลยอยากใช้ชีวิตอย่างเต็มที่นะ จงอาได้ดึงเพื่อนๆทั้งสองคนมาช่วยทำงานที่ร้านคาเฟ่ด้วยกันแล้วล่ะครับน้องโบราออกมาตามหาเจ้าจำปงหมาน้อยแต่จำปงเนี่ยดันไม่อยู่ที่หน้าคาเฟ่ซะงั้นจำปงหลุดออกมาครับแล้วก็วิ่งไปภายในหมู่บ้านนิคม3เจ้าจำปงวิ่งหลุนๆอยู่ตัวเดียวจนกระทั่งก็เจอกับน้องอลิสน้องอลิสอ่อนโยนต่อเจ้าจำปงมากๆเลยล่ะครับครูใหญ่เอาอีกแล้วล่ะครับมาบอกพระเอกว่าน้องอลิสหายไปไหนไม่รู้อีกแล้วทุกคนก็เลยต้องรีบแยกย้ายกันไปหาน้องอลิสกันแล้วล่ะครับทางด้านลุงจางก็มาเจอกับน้องอลิสเล่นอยู่กับจำปงลุงจางสงสัยว่าลูกหมาตัวเนี้ยหน้าเหมือนจำปงเปียบๆเลยนะครับกระทั่งลุงจางก็จำได้แล้วว่านั่นคือไอ้เจ้าจำปงจริงๆพระเอกวิ่งมาเจอลุงจางจำปงแล้วก็น้องอลิสเขาโวยลุงจางที่ดันมาอยู่กับน้องอลิสโดยไม่บอกกล่าวพวกเขานะครับรวมถึงพระเอกก็บอกว่าจำปงจะมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกันจำปงจะต้องอยู่นอกหมู่บ้านสิในที่สุดพระเอกก็จำได้แล้วล่ะครับว่านั่นคือน้องจำปงจริงพระเอกก็เลยเสียใจนะครับนึกว่าน้องจำปงเนี่ยตายแล้วทว่าลุงจางก็บอกว่าน้องจำปงเนี่ยวิ่งมาจากอีกทางหนึ่งของหมู่บ้านครับไม่ได้ออกมาจากต้นไม้ครูเยเจอกับโรฮาและได้ถามเรื่องราวเกี่ยวกับภาพที่ทางด้านโรฮาวาดทว่าโรฮาเนี่ยก็จำไม่ได้นะครับว่าวาดรูปนั้นทำไมน้องโบราออกมาหาเจ้าจำปงกระทั่งลุงจางนี่แหละครับอุ้มจำปงออกมาน้องโบราบอกว่าเธอกลัวจำปงหายไปมากๆเพราะเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับแม่ทำให้เธอรู้สึกเช่นนั้นครับลุงจางก็ได้แต่ปลอบใจน้องโบรานะฮะสายสืบมันซูมาเจอกับสายสืบชินที่นิติเวชสายสืบมันซูสงสัยว่าสายสืบชินรู้ได้ยังไงว่าสายสืบโกซ่อนเข็มฉีดยาไว้ใต้เบาะรถคันดังกล่าวสายสืบชินเลยบอกว่าเขาแค่เดาๆดูเฉยๆนะครับทันใดนั้นนิติเวชก็เข้ามาพอดีพร้อมทั้งบอกว่าพบยาเสพติดภายในเข็มฉีดยาที่ทางด้านสายสืบชินเจอนะครับแล้วก็พบ DNA ของน้องชเวบนเข็มฉีดยาด้วยสายสืบมันซูสงสัยว่าบนเข็มฉีดยาเนี่ยมีรอยนิ้วมือของคนอื่นไหมนิติเวชแจ้งว่าไม่มีครับจู่ๆเนี่ยสายสืบชินก็พูดขึ้นมาว่าฝีมือของนายแท็กอย่างแน่นอนสายสืบมันซูบอกว่าสายสืบชินเนี่ยรู้จักนายแท็กได้ยังไงกันสายสืบชินเลยโกหกไปว่าเขาเคยไปสืบเรื่องสายสืบโกนะครับก็เลยพอรู้จักนายแท็กอะไรนี่มาบ้างเฉยๆเท่านั้นเองทั้งที่สายสืบชินเนี่ยก็ได้ยินจากพระเอกที่ทางด้านสายสืบโกเล่ามาทั้งหมดนั่นเองนะครับสายสืบชินได้เริ่มขอร้องสายสืบมันซูให้ได้สอบสวนนายแท็กครับสายสืบมันซูบอกว่าได้ครับแต่ต้องรอแผนกยาเสพติดเนี่ยสืบสวนเสร็จก่อนสายสืบชินย้ำว่าเราต้องหาสายสืบโกให้เจอโดยเร็วนะครับรออะไรไม่ได้แล้วสายสืบมันซูก็เลยบอกว่ารู้ใช่ไหมว่าตอนนี้แผนกยาเสพติดไม่ค่อยชอบขี้หน้าสายสืบชินกันเลยสายสืบชินก็ได้แต่ตีมึนครับสุดท้ายแล้วสายสืบมันซูเนี่ยก็หมดความอดทนกับลูกตื้อของสายสืบชินนะครับจึงได้อนุญาตให้กับสายสืบชินน่ะไปสอบสวนนายแท็กแล้วจนได้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราว Missing the Other Side ในภาคที่2 part ถัดมาครับสำหรับใครที่ชื่นชอบการสรุปเนื้อหาสปอยซีรีส์ที่ได้สาระแล้วก็ความรู้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็สนับสนุนทุกช่องทางของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและลาไปก่อนสวัสดีครับ